ตอนเดินจากตอนที่แล้วเนี่ย
ความเดินจากตอนที่เราเกิดอะไรขึ้นมั้งไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย
จะไม่ได้เหรอที่มันมีการถอดหน้ากากไง
ถอดหน้ากากไงถอดหน้ากากนะ ตัวละครชื่ออะไรวะจำไม่ได้
สเตลล่า
Hey, Stella, you awake? You've been asleep for quite a bit.
What happened?
I found you lying unconscious on the floor. I brought you with me so you wouldn't wake up on your own. Now, you can get up. Anyways, I'll go look for some guards. Ow, crap! I think I sprained my ankle when I tripped back there. I can walk, but I'll be a little slow.
Are are you sure? I could just go there on my own.
No, I'll be fine.
Okay then.
เอาละ
อืม
พูดเดิม
อืมนี่โอ้
โอ้ยยังไม่ได้จัดคีย์บอร์ดใหม่เลยอยากมือเปิดฮา คิ
I'm gonna need an item for that.
เฮ้ย เลขหนึ่ง มันคือเลขหนึ่ง
อ้าว อ๋อหนึ่งเหรอไอ้เหี้ยอันนี้ puzzle ของแท้ละ แปด สี่
อ๋อนี่ป่ะให้เก็บมาใส่ป่ะใช่ป่ะ
หนึ่งแปดสี่ อันนี้สอง อ๋อหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดสี่
โอเขียนกดยากมาก
มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำเอง แปดแปดเขาเรียกอะไรนะแปดจะเป็นอะไรวะ
แปดก็เป็น
V I I ไม่ใช่ดิ
V I V I สามตัว
V I I I เออ สี่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
หรือต้องเปิดกล่อง ไม่ใช่
แล้วว่ารหัสยังไม่ถูกหรือเปล่า
น่าจะหนึ่ง
I'm gonna need an item for that.
เนี่ยผมเจอตรงเนี้ยเป็นหนึ่งอ่ะตรงนั้นก็เป็นแปดตรงนั้นก็สี่
เราต้องเราต้องเอาไหนใส่ก่อนระหว่างหนึ่งแปดสี่
มัน คือมันก็ถ้าอันนี้ผมคำนวณความน่าจะเป็นมาละเมื่อกี้ที่ในใจเลยเรามันมันเราเดาได้ทั้งหมดหกครั้งอ่ะ
เลยไม่ได้วะ อืม
แต่เราเจอตรงนี้เป็นหนึ่งก่อนไงน่าจะหนึ่งตรงนี้น่าจะหนึ่ง
อืม
อ่ะตรงนี้หนึ่งละ
อ้าวแก้ว
อ้าว
<laughs>
ไหนมันหนึ่งสี่หนึ่งวะ
ไม่กดเล่นทำไมกัน
อ๋อเออวะ บ๊อบบี้วะ
คีย์เออฮะ
เราไม่มีไฟคุณเบลเราต้องการไฟ
เฮ้ย
อ้าว
เพลงเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมแก้ว
อะไรอ่ะ ไม่รู้ ติดก็ติดไปอ่ะทำไงได้อ่ะ
ติด
อันนี้มันแปลว่าอะไรวะ เดี๋ยวขอ Google Translate แป๊บนึง
อันแรกก็คือตรงโต๊ะเหรออันที่สองคือ
ไม่ไม่ไม่เหมือนเขากำลังสื่อสารอะไรอ่ะ
ไม่ ตรงโต๊ะ
ไปโหลด Google แปลภาษาแป๊บนึง
ตรงโต๊ะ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 สี่สี่หนึ่งแปด อืม
เดี๋ยวคุณเบลผมเจอโน้ตผมขออ่านโน้ตเองนะ
เห็นไหมสี่หนึ่งแปด
เอาสี่หนึ่งแปดเหรอรู้ได้ไง
ก็มันเขียนไว้ในกระดาษอ่ะ
ไหน
ไม่เห็นเหรอ
อุ้ย ใช่ ไหนว่าสี่หนึ่งแปดของมึง
ไม่ป่ะไอ้ first อะ the first the second the last
อ๋อไอ้เวรเอ้ย
เนาะ
เนี่ยไฟฉาน
ไฟฉาง ไฟฉางเหรอ เก็บ ชวาง
อะไรวะเนี่ย
แล้วทำไมเมาส์มันหลุดจออย่างเงี้ย
flashlight ก็ไม่ก็มันให้เรากดก็อิดไง
อืม
กูตกใจนี่ตลอดเลย ไปคุณเบลไปคุณเบลนำเหมือนเดิม
เอ้าไฟฉายหาย เอ้าไฟฉายหายเอ้า
กดเลขหนึ่งกดเลขหนึ่ง
เอ้าหายเอ้าชิบหายแล้ว เอ้า แก้วน้ำทางไฟฉายหาย เอาหายเฉยเลย
กูต้องนำทางซะงั้น อุ้ยว้าย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ค้าง เมื่อกี้ผมค้างผมเลยตกใจหมดเลย
เฮ้ยเพื่อนนายไม่กลัวหน่อยเหรอ
กูน่ะโคตรกลัวเลย เอาใหม่เข้าใหม่มาละเพราะว่าคุณเบลไฟฉายหายอะเอามา
ไม่ไม่เป็นไรเราจ้าพอ
ไม่เอาอะไม่เอาผมไม่จ้าบอะคุณเบล
โอเคโอเค
เมื่อกี้โอชิตเลยนะ เฮ้ยมึงหายไปไหนวะ อะไรอะตัวนี้มีใบอะขออ่านแป๊บ ทับสลิปแป๊บนึง นะทับสลิปแป๊บนึงนะ อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
หวอ ฉันทำอะไรผิด ฉันทำอะไรผิด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ดีๆนายก็อยาก
มันมามันมาแบบทักทายหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ได้สอ่า คุณไปถอยมาคุณไปถอยมา ตอนนี้ผม Google Translate อยู่นะ มันบอกว่าโอนิแม็กมองไม่เห็นคุณเวลาได้ยินเสียงเขาทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน นั่นก็ต่อเมื่อคุณได้ยินเสียงเขาเท่านั้นอะอะไรวะ
ส่งก็เจริญ
เหมือนประมาณว่าเราได้ยินเสียงเขามันจะโจมตีอะ
งั้นเราก็อย่าได้ยินสินะ
แล้วความฟุ้งซ่านเนี่ยอะไรของมันวะ
แบบ
เมื่อกี้อะไร distract เนี่ย
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไง distract เนี่ย distract
มันคืออะไรน่ากลัวจังเลยอ้าวอ้าวอะไรไม่ทำอะไรผิด
ก็เบลหน่อย
มาแล้วนี่ไง
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้โดนเหรอ
ไม่รู้สินะ
แต่ผมรอดเมื่อกี้
ขวาหรือซ้าย
ซ้ายก่อนซ้ายก่อน
อันไหนก็ดีวะ
ซ้ายก่อนก็ได้
นี่แหละความชิบหายของเรา
พอชิบหายมามาเยือน
โอ้ไม่ทัน
หาเปิดเปิดเปิดโอ้ไม่ทันเป็นเขาวงกตที่เราต้องได้แบบรอบคอบมากเลย
ตันคือโกรธอ่ะเฮ้ยไม่ตันเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แม่ง
เอาว่ะเฮ้ยแล้วเมื่อกี้เหมือนกูวาร์ป
อะไร ยังสำรวจหาไม่หมดเลยช่างมัน
โอ้ เออช่างมันเถอะโอ้
อืม
ขวาร้ายอุ้ย
อืมอืม
Oh, Stella, what a small world we
เฮ้ยมันรู้จักเราเหรอ
โอ้โอสเตรล่า
ให้ฉันแหละสเตลล่า
Wait, hold on. Who are you?
มึงคือใครกูยังไม่รู้จัก
You'll find out soon. I'll see you again some other time. We have nothing to discuss for now.
อืม
เออเราขวาก่อนไหม
ขวาก่อนดีกว่าโอ้โหเฮ้ยซ้ายแม่งตันวะ
ซ้ายแม่งตันซ้ายแม่งตัน
ไอ้ เหี้ย
Excuse me. She says
อัตลักษณ์ทะลุกำแพง
because she knows soon? How strange.
เอ้ย
Don't worry, I'm just as
กูเห็นวีลแชร์แล้วกูรู้สึกไม่ดีเลยวะ
ทำไมห้องมันโล่งวะ
ไม่มีอะไรมั้ง
โอ้วับ
แค่เนี้ยโอ้โหข้างนอกข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเอ้ากูก็ว่าทำไมมันใหญ่ชิบหายเลย
โอ้ลิช เออ
แต่แสดงว่าตอนแรกอยู่ห้องใต้ดินเลยดิตอนเราอยู่บ้านไม้อะ
อือฮึคงบ้านไม้อืมบ้านไม้มัน
เด็ดเคกูจมน้ำ
Oh, well, it beats staying the night in a creepy old asylum.
โอ้โห
Then let's go.
Let them go watch
เดน let's go
them let's โอ้โหโว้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 
อะไรวะ
มันคือสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างที่ตัวใหญ่โคตรๆเลย
ไหนวะ
หลังต้นไม้ เออเห็นป่ะ
ไม่เห็น ว้าวไอ้เหี้ยแมงมุมชิบหายแล้วกูยิ่งกลัวแมงมุมอยู่
เห็นยัง <laughs> เห็นยัง เห็นยังว่าอะไรตัวใหญ่
เห็นแล้ว
ๆแล้วฉันต้องทำยังไงฉันมันให้ฉันทำอะไร
เหี้ยกูยิ่งกลัวแมงมุมอยู่เนี่ย
โอ้ยตายแล
เออ้
วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แล้ววิ่งไม่ได้ด้วยนะ
เออดิ
ต้องทำยังไงต่อ โอ้ย
เออ มันเดินวนเหรอ
น่าจะ
ถ้ามันเดินวนอาจจะง่าย
แล้วอยู่ดีมันเดินเข้าหาเราอะ
นี่เหี้ย
โอ้ยเสี่ยว
ตรงนั้นเหมือนหน้าอะไรเลยอ่ะ
โอ้
ไปเห็นป่ะตรงนั้นน่ะหน้าอะไรวะ
เห็นเห็น
เหี้ยโคตรหลอนเลย
โอ้แมป โอ
เหี้ย
้ยคุณทำยังไงวะ กูควรเดินไปทางไหนวะ
โอ้ยกูหลอนหน้านั้นมากเลยอ่ะ
โนลิขสิทธิ์นะจ๊ะคุณเพลง
รู้ได้ไง
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่สังเกตเหี้ยกูโคตรหลอนเลยว่ะ
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยกูกลัวมันเดินใส่
มันมันไม่ใช่แมงมุมอ่ะ แต่น่ากลัวว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรฟ้าๆตรงนั้นอ่ะคุณเบล
อ้อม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 
เดี๋ยวนะเราหา
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง โอ้โห
บางทีอาจจะไม่คุ้ม
อืม
อาจจะมีเสียงเพลงหลอนหูเลยนะคุณดู แต่ผมไม่สามารถปิดเสียงได้ เพราะฉะนั้นผมจะพยายามเอาใส่เพลงกบให้แล้วกัน
มันไม่มีปุ่มปิดเสียงเอา dislike ตัวโตๆไปเลย
ใช่ไงคุณต้องใส่เพลงกบไงตอนเนี้ย ตอนตัดคลิปผมเลยต้องไงนี่ไงใส่เพลงกบ โอ้โห เราต้องเดินไปเก็บอ่ะ
ไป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 จะทันไหมวะคลอกันดีกว่าแล้วค่อยไป
รอก่อนรอก่อน รอมันก่อนรอมันก่อนมาละ โอเค
คือ
เขาเรียกว่าบูคอ
อุ้ยโดนเฉยไอ้เหี้ย
เป็นไงบ้างอะตอนโดนชนเป็นไง
ไม่เป็นไร เอ้า
ตอนนี้คุณเบลอยู่ไหน
กลับมาจุดเริ่มต้นเลยว่าโคตรไกลอะ
โอ้โห
ไม่มันมันขึ้นเป็นภาษาญี่ปุ่น
มากูรอกูรอ
ไอ้เหี้ยกูตายฮ่าเฮือ
โดนอะไร
กูโดนมันอีกแล้ว อ้าวโดนได้ไงวะ
โอ้ยอีกแล้ว
hitbox เป็นชาติเลย hitbox มึงแบบกี่พิกเซล
เออมันก็ดีมันโอ้ยเฮีย
อ้อม อ้อม
อันหลัง
อ้าวผิดทาง เฮ้ย
ดูเอาเห็นไหมจังหวะนี้ต้องโดนมันแล้วอ่ะ
เชี่ย เห็น hit
มันไม่เห็นน่ากลัวเลย
เห็น hitbox ยัง hitbox อุบาทอุบาท
มันไม่น่ากลัวเลยเลย ถอยมาเร็วอุ้ยเฮีย
เอ้าเฮียให้กูเดินออกก่อนดิให้กูเดินออกก่อนดิ
ตัด ตก
ให้กูเดินออกก่อนดิ
ใจ ว้าย
เอา เฮ้ย
อ้าว
นี่มันอะไรกัน เขตแดน เขตแดนอะไรกัน
เฮ้ยถ้าเรามาตรงเนี้ยเราเราเรามันจะมีการโอ้ยมันมีการตาเบลอด้วย
เบอร์
ชิบหายเล่นยากเข้าไปใหญ่ ไอ้เหี้ยกูกูแหกปากฟรีเลยอ่ะกูคิดว่ามันจะออกมากูตกใจหมดเลย ตอนคิดว่ามันจะไล่จริงๆนั่นอ่ะ
ประตู
Hey, what's that?
เฮ้ย what that
A door.
ประตูไง
In the middle of nowhere.
ประตู ประตู
โดเรมอน
โอ้
It opened on its own.
ใครจะไปก่อนครับ
ไปดีรออะไรอ่ะเอาเข้าไม่ได้
Think this means we gotta go through.
Are you out of your mind?
เข้าไม่ได้
You're trying to get us into more trouble.
Come on, Lucas. Where do you think we're supposed to go?
Ugh, fine. Let's hop in.
เข้าไปแล้วมั้งเออได้ละ
จบ เอาไม่จบ
อุ้ย ไอ้เหี้ยประตูโดเรมอนจริงๆด้วย แล้วเราก็ชน
Stop it! Get out of my head!
อุ้ย
เอ่อ หน้าทิ่มพื้น เฮ้ย ตัวไรน่ะ
อุ้ย อะไรวะ อะไรอ่ะ โอ้ย
เฮ้ย
อ่า
แก แก เอาฉันมาไว้ที่นี่ โอ้
โอ้ชิต
อ่ะดีมากที่เราไม่ต้องแกะรหัส เยี่ยม
มึงต้องการอะไรวะ
ไม่ต้องการของเส้นไหว้ อืม
รู้ได้ไง
ไม่รู้ มั่วไปนั่นแหละ อ้าว
โซ
โอ้
เมื่อกี้บอกว่าอะไรโซอะไรวะ
โอ้
ถ้าจะไม่ได้ออกง่าย
มันมีตาด้วยแก้ว เปิดมีลูกกระตาด้วย นี่
ผมกลัวแบบว่าเราไม่มองมันแล้วมันจะขยับ อุ้ยเคี้ย
อะไรวะวะใจเย็นใจเย็น
Feels soft again.
อ้าว
ไม่ไม่ไม่เกียร์ข้างหลังมีตัวนึงอ่ะ
เลอ
เออเมื่อกี้ผมหันหลังเดินมันมีตัวกระโผล่ อ่ะ
Where are we now?
ผมไม่กล้าเพราะว่าผมไม่กล้าหันหลังให้ไอ้รูปปั้นไง ผมกลัวรูปปั้นมันจะขยับเองถ้าเราไม่มองมันอ่ะไอ้เหี้ย มันมีตัวนึงอ่ะไอ้ตัวเหมือนตัวขนมเมื่อกี้
Couldn't get this open, so
กลางถนนอ่ะโผล่มาเว้ย
some stucco. Do you want to go down there
แสดงว่าเมื่อกี้เราอยู่ใน ฝัน
and take a look?
ยังไม่จบง่ายๆด้วยเว้ย กลับได้ไหมเนี่ยกลับไม่ได้ คุณเบล
ตามทาง
เราต้องไปข้างหน้า
ลูคัสหายเฉย ทิ้งเฉยเลย
ไอ้เหี้ยลูคัสกูไปแล้ว
ไอเวนี่
These places are strange. It's like they're trying to tell me something. They're all familiar, but I don't know what any of this means.
โอ้
อืมกีตาร์
นั่นไง
อ่าค่อยลง
อะไรอ่ะ ฉันเก็บออฟสี่อันและไอตัวนั้นแม่งก็ตาแดงแล้วจะอะไรต่อเนี่ย
แล้วคุณเบลไปไหนอ่ะ
กุญแจ home key เหรอ บ้านหลังไหนก่อน
ก็บ้านที่ลูคัสมันอยู่ไง
หลังไหนอ่ะ
แล้วคุณเบลไปไหน
เอาแก้วหายไปไหน
ผมอยู่กับลูคัส
เอาแก้วหาย
ผมอยู่กับลูคัสคุณเบล
ดูดิกลับบ้าน
มึงใส่เพลงแบบเหมือนเหมือนมัน happy ending แล้วอ่ะ
เออ แล้วมันก็ยังไม่จบยังไงล่ะ
เนี่ยไม่จบง่ายๆด้วยนะ เออไม่เป็นไรหน้าพวกเขาทิ้งมึงแล้วเลิกคือเลิกเพื่อนหวังว่ามึงจะ
อือฮึ
move on ทัน
Moving item for that.
ห้องล็อกอีกแล้ว
มึงเหมือนเศร้าอ่ะ
Door doesn't have any lock. There has to be another way to get outside.
unlock คุณเบล ตอนนั้นตอนนั้นให้ unlock อะไรปะ
ตรงนั้นมันเป็นประตูออกอะ Open อืมไม่มีตัวอะไรใช่ไหม
ปิดได้ไหม
ปิดได้ปิดเถอะ
I'm gonna need something to break the
ปิดไปได้ไอเวน
อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย bedroom
เป็น
โอ้โหซาว
อืม
อุ้ย เหมือนห้องเฮ้ย ห้องแรก เยสอย่าง <laughs> ไม่เข้าอ่ะ
ปี๊บ กุญแจ
เฮ้ยกระดาษคีย์ กระดาษห้องล่างไงจะไม่ได้หรอกระดาษอ่ะ
ไม่ได้
Lucas?
ลูคัสหาย
ชิปหายแล้วมึง
ไอชิบหายอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางเลยมึงอ่ะ
<laughs> นี่กระดาษห้องนี้เนี่ย กูไปเปิด ผมว่า มันต้องอยู่ข้างในนั้น ไม่ใช่แมทที่ว่าไม่ใช่มีเท่าว่ะเขาได้มีเท่ามีเท่าอ่ะ
นี่อ๋อนี่ไง
มีขวาน
อันดับเพลิง แล้วไงต่อ
เชี่ย
อะไร
จอห์นวิก
จอห์นวิก ชิบหายละ น่ากลัวกว่าผีอีกไอ้เหี้ย
ป่ะเผลอๆ chapter สามเราต้องไปตามหาหมาของเขา
ท่านดับเพลิงมาทำอะไรได้อะ
ฮะเมื่อกี้ได้อะไรมานะ
ท่านดับเพลิง
อุ้ย เอ็น ที สี่สอง what happened to her เอ่อช่างมันเถอะ
ดับไฟโอเคแล้วไงต่อ เอาค้อนใครเอาค้อนไว้ในเตาผิงวะ
ฮะใช่เหรอ ไหนคุณเบลไปไหน
ข้างบน ห้องนั่งเล่น
อุ้ย อุ้ย
Why me อะไร Why me
คุณเบลถือคอได้เพียงคนเดียวเนาะ
ตู้กระจกเหรอนี่ไง แป้ง
อ๋อ
ไอ้เวนี่
เฮ้ยออกจากกระจก
กระจกบาดไอ้
ไอเวรเอ้ยออกดีๆก็ได้ไหม
อืม ไม้เอากุญแจ
ไหน
basement room ไอ้ basement key อืมอืม
อ้าวเบรกมันไม่ใช่ใต้ดินเหรอ
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
พระเจ้าคุ้มครอง
พระเจ้าคุ้มครองเลยนะ
โอ้
โอ้ยข้างล่างน้ำ
น้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำมันซึมอ่ะ
เก้าอี้เก้าอี้อยู่แถวตรงนี้เหรอ Bedroom key
บาธรูมเปล่า
เอา bathroom ไอ้เหี้ยตกภาษาอังกฤษ
เกรดอะไรวะน่ะของผมแค่ภาษาอังกฤษเกรดหนึ่งจุดห้าแล้วคุณเบลน่าจะเกรดศูนย์
โอ้มันมีเลือดแก้วมันมีเลือด ลูคัส
โอ้ชิต
นายคิดสั้นเหรอลูคัส
ว้ย
What?
จอดำจอดำ
โอ้
นั่น
วู
อ๋อ ใช่ที่เราน่าจะไอตัวแรกแน่เลยอะ
อืม
แล้วทำอะไร จะสแกร์กูแน่เลย คุณเบล คุณเบล
Was เออ เออ
ตายแล้วโอ้ตายแล้ว
นี่เปิดไม่ได้ โอ้คาเนกิเคน
อุ้ยเหี้ย
ร่างผู้หญิง
เออคาเนกิ ลาโซลอสโซลิมอะไรวะเฮ้ยเราตายได้แค่สี่ครั้ง
แปลว่าได้วิ่งแน่
ไม่เอานะมึง
แก้ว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 
นี่เขาบอกว่าแม้ว่าเธอจะสามารถก้าวข้ามผ่านอะไรไปได้ก็ตามดูเธอสิแล้วเธอจะอยู่นิ่งๆ มองมัน
มองเหรอ โอ้
เนี่ยให้เรามองมันจริงๆด้วย
ขอทางขวาก่อนนะ
ไปทางซ้ายก่อนทางซ้ายทางขวาก่อน
ซ้ายเหรอ ซ้ายขวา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 มาแล้วขวา
ตามใจคุณเบล ได้ยินเสียงปุ๊บเรามองทันทีนะ ใช้หูใช้หู เว้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
นี่ให้เรามองมันจริงๆด้วย ให้เรามองมันจริงๆด้วย
แก้วแก้ว
คุณเบลเราแค่มองมันเราแค่มองมันคุณเบล
เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา อย่ามาอย่ามา
อย่ามาแค่มองมันมันไม่ทำอะไรแล้ว
ไม่มองมันไม่ทำแล้วแล้ว
ว้าว
ไอ้เชี่ยมันทะลุกำแพงได้ มันทะลุกำแพงได้มันทะลุกำแพงได้มันทะลุกำแพงได้ไอ้
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์แก้ทางมันได้ไม่ก็แก้ทางกู เออเออเออ คุณไปเลี้ยวขวามาใช่ปะหลังจากที่ผมออกจากห้องมา
เฮ้ยนี่มันแสงศักดิ์สิทธิ์ลอสโซ เก็บเรียบร้อย
อ่า โอ้โห จะว่าดีว่าใครแบกเนี่ย
อ่า เหมือนมันจะทะลุกำแพงมาไม่รู้รอโชอันสุดท้าย
เออ รู้ว่ารักแน่ไม่ต้องมาใส่หัวเนี่ยซึนเดเระเหรอเราเนี่ย
ปื้มเกิดอะไรขึ้น
เว้ย
มองอะไรไม่เห็นเลย มองอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอออยากเห็นแต่มองอะไรไม่เห็น
อุ้ย มันตาย มันมีวิญญาณสี่ดวงอ่ะจำจัดมัน แม่ผมเดินอ๋อนี่ไงคุณเบล เมื่อกี้มันตายตรงนี้เลยคุณเบล
อืมไม่เห็นนะหัวแก้วบัง
ไป เหรอ
เออ
อ่า chapter สองจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ประตู เออลูครัส
ลูคัสมึงอย่าหันมาอย่างนั้น
ทำไมมึงยิ้มอย่างนั้นน่ะ
มึงยิ้มอย่างนั้นทำไมอ่ะ
Are you alright?
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวบอกนี่นี่เราจะได้เห็นหน้าของสเตลล่า เอาอีสัตว์
หืม หืม
หืม
แกทำอะไรน่ะสเตลล่า ฮ่า
อ่า
อ่าจบสักท
จบีสักที เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เออเดี๋ยวค่อย